สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของความก้าวหน้าด้าน เอ ไอ ของจีน ซึ่งเป็นเรื่องที่ต่อเนื่องจากวิดีโอเรื่อง DeepSeek เวอร์ชันสาม เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แต่ในวิดีโอนี้ผมจะมาลงลึกในเรื่องของ Vidu สองจุดศูนย์ ที่เริ่มสร้างความกังวลให้กับทางฝั่งตะวันตก แต่ก่อนที่จะเข้าเรื่องผมอยากจะให้ทุกคนลองนึกย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สองถึงสาม ปีที่แล้วนะครับตอนที่ ChatGPT เพิ่งเปิดตัว โลกของเราเหมือนกับถูกเขย่าด้วยความสามารถของ เอ ไอ ที่สามารถเข้าใจและโต้ตอบกับมนุษย์ได้อย่างน่าทึ่ง และจากวันนั้นเราก็ได้เห็นการแข่งขันในการพัฒนา เอ ไอ ระหว่างบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็น OpenAI Google Microsoft และก็ Anthropic แต่ในขณะที่ทุกคนกำลังจับตามองการแข่งขันในโลกตะวันตก จีนก็ไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ พวกเขาก็พัฒนา เอ ไอ ถึงแม้ว่าจะถูกแบนไม่ให้เข้าถึงชิปขั้นสูงของ NVIDIA จนกระทั่งเราได้เห็นความสำเร็จของ DeepSeek วี สาม ที่สามารถแข่งขันกับ ChatGPT ของตะวันตกได้ และในวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังถึงอีกก้าวที่สำคัญของวงการ เอ ไอ ของจีน นั่นก็คือการพัฒนา เอ ไอ Video Generation ที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าของโลกออนไลน์ไปตลอดกาล และเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับ บริษัทเชิงชูเทคโนโลยีของจีน ก็ได้เปิดตัว Vidu สองจุดศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ของระบบสร้างวิดีโอด้วย เอ ไอ ที่ถูกเปรียบเทียบว่าเป็นคู่แข่งในระดับเดียวกันกับ Sora ของ OpenAI และเชิงชูเทคโนโลยีก็มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยชิงหวา ซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำของจีน และก็เป็นสถาบันที่มีบทบาทสำคัญในการพัฒนา เอ ไอ ของประเทศจีนมาโดยตลอด สิ่งที่ทำให้ Vidu สองจุดศูนย์ น่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือความเร็วและต้นทุนครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าคุณสามารถพิมพ์แค่คำสั่งสั้นๆ และระบบก็จะสามารถสร้างวิดีโอให้กับคุณได้ภายในเวลาไม่กี่วินาที ผมได้ทดลองใช้งานด้วยตัวเองแล้ว แล้วก็ต้องบอกว่าประทับใจกับความเร็วมากๆครับ แต่ที่น่าตกใจยิ่งกว่านะครับก็คือเรื่องของต้นทุน เชิงชูเทคโนโลยีอ้างว่าพวกเขาสามารถผลิตวิดีโอด้วยต้นทุนที่ถูกกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเป็นจริงตามนี้ นี่ก็จะถือว่าเป็นการปฏิวัติวงการในการสร้างคอนเทนต์วิดีโอเลยนะครับ และนี่ก็คงจะเป็นแค่จุดเริ่มต้นนะครับ เพราะต่อไปก็อาจจะประหยัดได้มากกว่านี้อีก แต่ลองคิดดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นบริษัทที่ต้องผลิตคอนเทนต์วิดีโอจำนวนมาก การที่ลดต้นทุนลงครึ่งหนึ่งหมายความว่าอะไร และการที่ เอ ไอ ของจีนสามารถลดต้นทุนได้ ก็เป็น story ที่เหมือนกับ DeepSeek ที่สามารถลดต้นทุนได้เช่นกัน และผมเชื่อว่ามีผลไม่ใช่น้อยมาจากการที่ เอ ไอ ของจีนถูกแบนไม่ให้เข้าถึงชิปขั้นสูงของ NVIDIA จึงต้องดิ้นรนหาวิธีคิดนอกกรอบในการลดต้นทุน ทีนี้เรามาถึงประเด็นที่น่ากังวลที่สุดของ Vidu สองจุดศูนย์ นะครับ นั่นก็คือเรื่องของการควบคุมเนื้อหาจากการทดสอบของสื่อตะวันตกชื่อดังที่ชื่อว่า Bloomberg พบว่า Vidu สองจุดศูนย์ มีการควบคุมเนื้อหาที่เข้มงวดมาก โดยเฉพาะเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการเมืองของจีน ลองนึกภาพดูนะครับ คุณสามารถสร้างคลิปของโดนัลด์ทรัมป์ร้องไห้หรือกอดกับอีลอน มัสก์ได้อย่างง่ายดาย แต่เมื่อลองสร้างคลิปที่เกี่ยวกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ระบบก็จะบล็อกทันที นี่ก็เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนว่า เอ ไอ ของจีนถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลจีนอย่างเข้มงวด ซึ่งก็สอดคล้องกับ DeepSeek ซึ่งเป็นของจีนเหมือนกัน และนอกจากนี้นะครับ เราก็ยังเห็นการสนับสนุนจากรัฐบาลของจีน ในการพัฒนา เอ ไอ Video Generation อย่างชัดเจน Global Times ซึ่งเป็นสื่อของรัฐบาลจีนก็ออกมาสนับสนุนเทคโนโลยีนี้อย่างเต็มที่ และมีการคาดการณ์ว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์และโทรทัศน์ของจีนกำลังจะบูมด้วยการใช้คอนเทนต์ที่สร้างจาก เอ ไอ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือการที่ Vidu ถูกใช้ในการสร้างวิดีโอเพื่อโปรโมทภาพยนตร์ของ Sony เรื่อง Venom The Last Dance ที่ฉายในโรงภาพยนตร์จีนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งก็ได้รับการชื่นชมจากสื่อของรัฐบาลเป็นอย่างมาก แต่ต้องขอโทษนะครับ เพราะว่าผมไม่สามารถหาตัวอย่างของวิดีโอนี้ได้ และที่น่าสนใจไปกว่านั้นนะครับ ก็คือเราก็กำลังเห็นบริษัทยักษ์ใหญ่ของจีนอีกหลายบริษัทกำลังพัฒนาเทคโนโลยีในลักษณะเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น ByteDance ซึ่งเป็นเจ้าของ TikTok ที่มีผู้ใช้งานทั่วโลกกว่าพันล้านคน หรือ Alibaba ซึ่งเป็นยักษ์ใหญ่ทางด้าน e-commerce และนอกจากนี้ก็ยังมีสตาร์ทอัพอื่น ๆ ที่กำลังพัฒนาเทคโนโลยีที่คล้ายกัน ซึ่งหมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เราก็อาจจะเห็นการผลิตวิดีโอด้วย เอ ไอ จากจีน ในปริมาณที่มหาศาลมาก ทางฝั่งตะวันตกก็เริ่มแสดงความกังวลในหลายประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือเรื่องของความมั่นคง เพราะเทคโนโลยีนี้สามารถถูกนำไปใช้ในทางที่ผิดได้หลายรูปแบบ เริ่มจากการสร้างข่าวปลอมหรือ Fake News ซึ่งปัจจุบันก็เป็นปัญหาใหญ่อยู่แล้ว แต่เมื่อเทคโนโลยีนี้สามารถสร้างวิดีโอปลอมได้อย่างสมจริงและรวดเร็ว ปัญหานี้ก็อาจจะรุนแรงขึ้นอีกหลายเท่า และประเด็นต่อมาก็คือการสร้าง Deepfake เพื่อหลอกลวงหรือเพื่อ blackmail ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของบุคคลและองค์กร หรือแม้กระทั่งการสร้างเนื้อหาที่ไม่สมควร โดยไม่ได้รับความยินยอม ซึ่งเป็นปัญหาที่น่ากังวลมาก และเรื่องที่น่ากังวลอีกประการหนึ่งก็คือ การที่จีนสามารถผลิตคอนเทนต์ด้วยต้นทุนที่ต่ำมาก ซึ่งหมายความว่าพวกเขาจะสามารถผลิตคอนเทนต์ได้ในปริมาณอย่างมหาศาล และเมื่อรวมกับการควบคุมเนื้อหาที่เข้มงวด เราก็อาจจะเห็นการครอบงำพื้นที่สื่อออนไลน์ด้วยคอนเทนต์ที่ผ่านการกลั่นกรองจากประเทศจีน ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าคุณเป็นบริษัทที่ต้องการผลิตคอนเทนต์วิดีโอจำนวนมาก และมีตัวเลือกระหว่างการใช้บริการที่มีราคาแพงจากฝั่งของตะวันตก กับบริการที่มีราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งจากจีน คุณจะเลือกอะไร แน่นอนว่าหลายบริษัทอาจจะเลือกบริการจากจีน และนั่นหมายความว่าคอนเทนต์ที่ถูกผลิตออกมา จะต้องอยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลจีนทั้งหมด สื่อตะวันตกที่ชื่อ Bloomberg ก็ยังวิเคราะห์ว่าความก้าวหน้าด้าน เอ ไอ ของจีนในครั้งนี้ ก็เป็นสัญญาณเตือนที่สำคัญสำหรับรัฐบาลของสหรัฐว่า ถึงเวลาแล้วที่จะต้องทบทวนประสิทธิภาพของมาตรการควบคุมการส่งออก และนโยบายต่างๆที่ใช้ในการจำกัดการพัฒนา เอ ไอ ของจีน ย้อนกลับไปไม่กี่ปีก่อนสหรัฐก็ได้ออกมาตรการในการควบคุมการส่งออกชิปในการประมวลผล เอ ไอ ไปยังจีน โดยมีเป้าหมายที่จะชะลอการพัฒนา เอ ไอ ของจีน แต่ดูเหมือนกับว่ามาตรการเหล่านี้อาจจะไม่ได้ผลเท่าที่ควร การที่จีนสามารถพัฒนา DeepSeek ด้วยงบประมาณที่ต่ำมาก และตอนนี้ก็ยังสามารถพัฒนา Vidu สองจุดศูนย์ ที่มีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงให้เห็นว่าจีนสามารถหาทางออกด้วยตัวเองได้ ถึงแม้ว่าจะถูกจำกัดการเข้าถึงเทคโนโลยีจากตะวันตก สิ่งที่น่ากังวลที่สุดของโลกตะวันตกในระยะยาว ก็คือการเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของสื่อออนไลน์ครับ ลองนึกภาพดูนะครับว่าในอนาคตเมื่อการสร้างวิดีโอด้วย เอ ไอ กลายเป็นเรื่องปกติ และผู้คนบนโลกออนไลน์เสพคอนเทนต์วิดีโอที่สร้างจาก เอ ไอ เป็นประจำ หากคอนเทนต์ส่วนใหญ่ถูกสร้างด้วยเทคโนโลยีของจีน นั่นก็หมายความว่าคอนเทนต์เหล่านี้จะอยู่ภายใต้การควบคุมของจีนทั้งหมด เราอาจจะเห็นการเซ็นเซอร์เนื้อหาที่วิจารณ์จีน การนำเสนอมุมมองทางการเมืองที่สอดคล้องกับรัฐบาลจีน หรือแม้กระทั่งการสร้างคอนเทนต์ที่มีอคติต่อประเทศตะวันตก โดยที่ผู้ชมอาจจะไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่า กำลังถูกชี้นำความคิด เรื่องนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับว่าการแข่งขันด้าน เอ ไอ ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในโลกของ ChatGPT อีกต่อไป แต่กำลังขยายสู่การสร้างคอนเทนต์มัลติมีเดียซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการรับรู้ข้อมูลข่าวสารของผู้คนทั่วโลกในอนาคตอันใกล้นี้ และในขณะเดียวกันเราก็ต้องติดตามดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นหากการพัฒนา เอ ไอ จะมีการเปลี่ยนขั้วและผู้ชนะที่แท้จริงกลับกลายเป็นประเทศจีน แต่ไม่ใช่ชาติตะวันตกที่เป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีนี้มาแต่แรก ต้องขอขอบคุณที่รับฟังจนจบนะครับ ผมไม่ได้ถูกทุกเรื่องนะครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย หากท่านมีมุมมองอย่างไรในเรื่องนี้ อย่าลืมแสดงความคิดเห็นและแลกเปลี่ยนมุมมองกันในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ วัตถุประสงค์ของการทำวิดีโอเหล่านี้มีไว้เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้กัน ผมเรียนรู้จากท่าน ท่านเรียนรู้จากผม เราเติบโตไปด้วยกันครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ